กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมหลังจากเมื่อวานที่ผมได้ลงคลิป solo raid อ่า Sun Raid ด้วยไอเซนไปแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยก็นะมีไอเซนก็ต้องมีเทพเงาครับคือมันเป็นของคู่กันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเทพเงาหญิงเทพเงาชายก็คือใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา Solo Sun Raid ด้วยเทพเงาครับผมและแน่นอนครับสิ่งที่คู่กับเทพเงานะครับผมก็ต้องเป็นแอสตาครับผมมันคือ combo คู่กันของคู่กันต้องมีนะครับและสำหรับวิธีการเล่นเทพเงาคือเราจะใช้เทพเงาในการตีบอสนะครับก็ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมีอีกครับหนวดดำครับผม โอเคแล้วก็ตัว buff ครับผมตัวฟาร์มเงินฮะก็ประมาณนี้แล้วมันจะเหลือว่างหนึ่งช่องครับตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถใส่ได้แบบเลือกได้แบบหลากหลายตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นเอเลนหรือจะเป็นตัวจาก Star Pass ก็ได้นะเอาแตรอย่างนี่ตัวนี้เลยฮะคือดีมากเลยนะใครทัน Star Pass ซีซั่นนี้คือเฟี้ยวนะครับผมมีแต่ตัวเฟี้ยวๆฮะยิ่งเอาแตรนี่คือแบบมัน combo ธาตุด้วยนะเป็นเซตธาตุมืดเลยนะโคตรตึงแต่ในวันนี้ครับผมจะไม่ใช้เป็นเอาแตรครับเผื่อในอนาคตคนไม่ทันตัวนี้ไงอ่าในวันนี้ผมก็เลยจะใช้เป็นฟูจิโทระแทนครับผม นี่เลยใส่เข้าไปครับ combo ธาตุมืดครับผมนี่ เทพเงาแอสตาฟูจิโทระครับผมโคตรตึงมากแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับว่าแต่ละตัวผมเนี่ยถอด orb ออกหมดเลยฮะอ่ามีหนวดดำยังใส่อยู่เดี๋ยวถอดก่อนถามว่าทำไมผมถึงถอด orb ออกนะคือมันมีน้องๆบางคนเว้ย ไม่มี orb นู้นทำไงไม่มี orb นี้ทำไงคือเอาจริงๆนะไม่มีก็ไปทำครับคือ orb มันไม่ได้ทำยากทำง่ายกว่าตัวอีกเออ แทนที่แบบมึงจะค่อยๆทำไล่ทีละเลเวลกูก็ไม่เข้าใจมึงจะข้ามจะข้ามแบบเลเวลทำเพื่อส้นตีนอะไรกันนะไอตัวแม่งทำยากกว่า orb อีกซะเลยอยากจะทำตัว orb ไม่ทำกูนี่งงกับพวกมึงชิบไหนๆก็ไหนๆก็เลยอ่ะเดี๋ยวถอด orb ให้แล้วกันเผื่อบางคนแม่งขี้เกียจจัดอ่ะแต่ orb โลกหนึ่งคงคงไม่ต้องถอดปะคือ orb โลกหนึ่งผมว่าคงไม่ต้องถอดมั้งไอ้ถ้ามึงจะมาโลกสองแล้ว orb โลกหนึ่งไม่ทำผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงละมึงมาโลกสองได้แต่มึงไม่มีปัญญาทำ orb โลกหนึ่งผมว่าเลิกเล่นเถอะอ่ะเนี่ย orb โลกหนึ่งมีของสปีดวากอนของไอจังแล้วก็ของแอสตา orb ทั้งสามอันนะครับได้จาก raid ในโลกหนึ่งหมดเลยนะครับคือถ้าแค่นี้ไม่มีปัญญาลงอย่าไปลงเลยครับ raid ไอทำ tanjiro อ่ะเออจริงก็สำหรับเซตในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าผมจะเล่นยังไงนะฮะสำหรับใครที่แบบไม่เคยเล่นหรือยังเล่นไม่เป็นใน raid นี้ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ มาครับคุณผู้ชมมาถึงก็วางสปีดวากอนครับโอ้ รอบนี้สี map แปลกๆไปนะปกติมันจะมืดกว่านี้นะฮะสงสัยรอบนี้พอดี จ่ายค่าไฟแล้ว ก็สำหรับ raid นี้ก็เหมือนเดิมครับผมก็จะสอนแบบเล่นแบบคูณหนึ่งไปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูกันไม่ทันอีกโอเคมอนจะชนบ้านแล้วคูณหนึ่งเลยเตรียมอัพสปีดวากอนแล้วก็รีบวางแอสตาครับผมตรงนี้เหมือนเดิมฮะ เตรียมเลย อัพไป ระวังแอตตาครับ ป้าบ ตั้ง priority เป็น close set ครับผม แบบนี้ฮะ แล้วก็อัพ Speed Wagon ต่อเลยครับ ไม่มีอะไรละ ตรงนี้รอวางไอจังครับ เงินมันน่าจะพออยู่แหละ ยิ่งถ้าคูณหนึ่งคืออ่ะวางชิวเลยเดี๋ยวผมวางให้มันโดน buff ด้วย นี่วางไป wave ที่สี่ครับเราวางแอตตาเพิ่มหนึ่งตัวตรงนี้ครับ แล้วก็ตั้ง priority เป็น close set นะครับผม แล้วอัพ Speed Wagon ต่อเลยครับ อ่า wave ที่ห้าครับ อัพ Speed Wagon ครับแล้วอัพไอจังครับ พออัพไอจังเสร็จปั๊บ กด buff ได้เลย แบบนี้เลยครับ แล้วก็แอตตานี่อย่าลืมนะ priority close set ทั้งสองเลยนะ โอเค wave หกครับ wave หกให้เราวางแอตตาเพิ่มอีกครับ วางเข้าไปเลยครับ นี่วางเข้าไปเลย ตรงนี้ไม่ต้องตั้งอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อัพ Speed Wagon ครับ แล้วก็อัพไอจังครับ เรียบร้อย เดี๋ยวมันอัพได้อีกขั้นหนึ่งเป็นขั้นห้า ข้อดีของการใช้เซตเทพเงานะครับ ก็คือมันมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าฟาร์มตังอะไรมากมายนะครับ มันจะเล่นได้แบบโคตรชิลๆเลยครับคุณผู้ชม โอเค พอขึ้น wave ที่เจ็ดนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เดี๋ยวเราวางแอตตาที่บ้านเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ เป็นห้าตัว พอมีห้าตัวแล้วทีนี้สบายแล้ว เรามาวางแอตตาเพิ่มตามจุดเกิดครับ แบบนี้ครับ วางไปเลยครับ วางไปเลยวางไปเลย วางเนี่ย วางเข้าไป ให้มันเปลี่ยนธาตุตั้งแต่เกิด อันนี้ก็ต้องไวนิดนึง ปั๊บ จากนั้นครับผม มาตรงนี้ครับ มาตรงกลางครับ ตั้งฟูจิโทระ กดที่ไอจัง กดตั้งฟูจิโทระครับผม กดอัพเลย อัพไปเลยครับ เนี่ย อัพไปเลย พอมา wave แปดปุ๊บ มันจะเป็น Full เอ โอ อี พอดี ก็คือ wave เจ็ดเนี่ย เราจะไม่ได้ฟาร์มเงินเลยนะ เราจะอัพฟูจิโทระให้มันเป็น Full เอ โอ อี แล้วก็กดอัพ Speed Wagon ด้วยตังค์ที่เหลือ แล้วก็ไอจังครับ แค่นี้เอง แบบนี้ เป็นไง สบายไหม ดูชิลไปเลยนะ แต่ถ้าใครใช้เป็นเอาแตรนะ มันจะสบายกว่านี้ ก็คือ wave เมื่อกี้อัพเป็นขั้น Full เอ โอ อี แล้วก็อัพ Speed Wagon ไอจังต่อได้เลย ตังค์มันจะเหลือ เออ เอาแตรมันจะดีกว่า ตรงนี้คือมันประหยัดตังค์กว่า แต่แค่ในอนาคตมันจะหาไม่ได้แล้วไง ผมก็เลยอะทำเป็น basic ไว้เพื่อเพื่ออะไรเขาเรียกอะไร เพื่อแบบเผื่ออนาคตคนมาดู คนมาย้อนดูอะนะ อืม จะได้แบบให้มันจบจบในคลิปเดียว ส่วนใครอยากดูแบบเป็นเอาแตรมาก็คอมเมนต์ไว้ละกัน เดี๋ยวผมทำแยกไว้ให้ก็ได้นะ หรืออาจจะไปทำลงไว้ในช่องสำรอง เพราะว่าคงผมมันมันคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะผมพูดในคลิปนี้ไปหมดแล้วอะตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วครับ ผมสามารถเปิดคูณสามเล่นก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแค่ Speed Wagon แล้วก็อัพไอจังไปเรื่อยๆ แค่นั้นแหละครับ ยาวๆเลยครับ คือปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะ ฟาร์มยาวๆ ฟาร์มจนเสร็จอะ แล้วก็ไม่ต้องปิด wave skip ไม่ต้องปิดอะไรด้วยนะฮะ นี่อัพไป ฟาร์มจนถึง wave สิบห้าเลยนะครับคุณผู้ชม ฟาร์มถึงแค่ wave สิบห้าพอนะอย่าเกิน wave สิบห้านะเกินสิบห้าไม่ค่อยคุ้มแล้ว แต่ถามว่าฟาร์มได้ไหมจะไปสิบหกได้ไหมก็มันมันก็ได้แหละแต่มันไม่ค่อยคุ้มเว้ยแล้วก็แล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เป็นเทพเงาอ่ะมันไม่ต้องใช้ตังค์เยอะอะไรขนาดนั้นมันไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเตรียมตังค์ไว้แบบอัพให้ตันเพื่อโคลนบอสอะไรอย่างนั้นนะฮะ มันก็เลยจะค่อนข้างจะแบบชิวๆเบเบไป เนี่ยดูดิคือชิวไหม โอ้โห นี่คือแบบ easy bro เลยนะ ใน wave สิบสี่ละเดี๋ยวเราเอา Speed Wagon ให้ตันส่วนไอจังไม่ตันไม่เป็นไรเว้ยชิวๆฮะ นี่ Speed Wagon ให้ตันไป ส่วนไอจัง ไอจังนี่ไม่ตันก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ถามว่าตันตันก็ดี อืมเพราะว่าถ้าเกิดเอาตันเนี่ยระยะมันเพิ่มไงเนี่ยอ่าเอาให้ตันไปเลยละกันไหนๆก็ไหนๆโอเคไอจังตัน wave สิบหกมาตังที่เหลือครับอัพฟูจิโทระขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับ แล้วก็รีบวางเทพเงาเลยคุณผู้ชมเทพเงาเราจะวางบริเวณตรงนี้นะครับผมนี่ฮะอัพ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  แล้วก็ แอดตรงแอตตาอะไรพวกนี้ก็คือปล่อยไว้ก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มมาวางหนวดดำเลยครับ ตั้งลาดครับอัพสองทีครับ เอาจุดเกิดทุกที่เลยคุณผู้ชมเนี่ยตั้งลาดอัพสองที เนี่ย ตั้งลาด อัพสองที สบาย ดูฮะดู ขี้แตกหมดนะไอ้พวกเนี้ย คือดูดิกองหลังเราก็มีแอดตรงแอตต้าอีกโอ้โห มันเอาอะไรไปรอดวะผมถามจริงดูดิเอาอะไรไปรอดเอา <laughs> มันจะเอาอะไรมารอดไอ้เหี้ยดู เออ เนี่ยแอตต้า damage หนึ่งแสนใช่ไหมชนะธาตุอีกเป็นตัวละสามแสนเท่ากับว่า มีห้าตัวสามแสนก็อู่ล้านกว่า <laughs> สามห้าสิบห้าตีทีล้านห้าเออ ตึงขนาดนี้ ตัวที่ตึงขนาดนี้เป็นของคุณนะ แล้วดูเอฟเฟกต์เดดูเอฟเฟกต์ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมอัพอีกขั้นหนึ่งนะเป็นในเนี้ยขั้นอุกกาบาตโคตรเท่โอเคแล้วสำหรับไอเทพเงานะครับเราจับขั้นขั้นหนึ่งล้านเลยนะครับ ขั้นที่เท่าไหร่ขั้นที่แปด ตังมันพออยู่ละอ่ะ wave สิบเก้าแล้วครับผมเออแป๊บเดียวอ่ะอัพไป ส่วนอีกล้านหนึ่งไม่พอครับเพราะว่าผมฟาร์มแบบเขาเรียกแหละเราไม่ได้เราไม่ได้ปิดสคริปต์ฟาร์มอ่ะ เออเราไม่ค่อยฟาร์มตังเราเล่นแบบเน้นรีบๆนิดนึง ก็ถ้าคูณสามมันก็จะจบไวมากๆนะฮะ โอเคตรงนี้ก็ชิวๆไปฮะ เดี๋ยวแอตตาเราอืม เอาจริงจะปล่อยไว้ก็ได้หรือใครแบบว่าอยากให้พวกตัววิ่งมันตายเร็วกว่านี้ย้ายแอตตาครับห้าตัวเนี้ย วางกระจายกระจายรอบๆเลยเพื่อแบบเวลาตัววิ่งมันเดินผ่านมันจะได้แบบโดนเปลี่ยนธงเปลี่ยนธาตุอะไรอย่างเงี้ยหรือมันจะมาวางข้างคาตาคุริก็ได้เออ เนี่ยอ่ะผมขายเลยให้ดูเลยเนี่ยขายไป ขายไป ขายไป ขายไปเนี่ยมาวางข้างคาตาคุริข้างเทพเงาก็ได้ครับแบบเนี้ย เออผมวางห่างจากเทพเงาหน่อย เดี๋ยวเทพเงาไม่เด่น อ่ะ อ่ะวางไป วางไป อ่ะเรียบร้อยเสร็จละแค่นี้เองตังที่เหลือเดี๋ยวเราอัพฟูจิโทระคุณผู้ชมรอให้มันเคลียร์ตัววิ่งหมดก่อนที่เหตุผลที่ผมต้องรอเคลียร์ตัววิ่งให้หมดเพราะว่าเราเราต้องมันแบบมันวิ่งไปวิ่งมา การเก็บไป full เอ โอ อี ไว้มันจะเคลียร์ตัววิ่งได้ดีกว่าหรือถ้าใครแบบเขาเรียกอะไรถ้ามาเห็นตัววิ่งมันเข้ามาในวงหมดแล้วกดเป็น I am atomic ก็ได้นะ เออก็ก็ดีเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โป้ง อ้ายอ้าว อ้าวมาแล้ว I am atomic โอ้โหยะฮู้ นี่แหละฮะโอ้เนี่ยไอเซนมีอย่างนี้ไหมผมถามคุณแค่นี้แหละว่าไอเซนมีแบบนี้ไหมครับเออ เพราะฉะนั้นน่ะไอพวกที่ถามทำไอเซนหรือเทพเงาดี คุณก็ดูช็อตนี้ไว้ครับไอเซนมีหรือเปล่าแค่นั้นเลย แค่นั้นเลย ผมไม่ได้เบียวผมแค่เป็นหนึ่งเดียวกับเทพเงาครับก็แค่นั้นแหละตรงนี้ไม่มีอะไรก็คูณสามเลยครับเรารอมันเคลียร์ wave อย่างเดียวไอตัววิ่งหมดแล้วใช่ปะอัพอัพไอเจ้าฟูจิโทระเลย อัพให้ตันเลย นี่แบบนี้เลยดูดูโอ้โห คือฟูจิโทระเป็นตัวหนึ่งที่เอฟเฟกต์ดีมากเลยนะครับเนี่ยไออุกกาบาตเขาสวยมากเลยนะดูดิ เนี่ยดู อุกกาบาตเขาทำสวยมากเลยนะอันนี้อันนี้ยอมรับคนทำเอฟเฟกต์เลยไม่รู้ใครทำแม่งทำดีชิบหาย สวยสวยสวย เดี๋ยวผมรอให้มันเข้ามาในวงสามตัวเลยนะครับแล้วผมค่อยกด Meteor Strike ครับผม อ้าวอีกตัวหนึ่งหลุดวงไปว่ะไม่เป็นไร โอเคสำหรับเจ้าเทพเงาเราตั้งเป็น strongest เลยครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมรอกด skill Meteor Strike โอเคอยู่ในวงสามตัวละ เปิดปั๊บคูณหนึ่งปั๊บ Meteor Strike ยิงโป้งลงมาโบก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 โอเคคูณสามต่อได้ แม่ง เอฟเฟกต์ skill มันก็คือเหมือนเอฟเฟกต์โจมตีเป๊ะแค่มันโดนโดนรอบตัวมั้ง อืมอ้าวตังที่เหลือเดี๋ยวผมทำการอัพแอตตาหน่อยละกัน เฮ้ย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  Atomic จะใช้ได้อีกรอบหนึ่งแล้วคุณผู้ชม เออเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยอ่าเรียบร้อยมาเลยครับ โอ้โห เป็นไง ไอเซนมีอย่างนี้ปะเล่า เออคูณสามต่อแค่นั้นแหละ สำหรับ skill เดี๋ยวเดี๋ยวพูด skill ก่อน skill Atomic นะครับขั้นแรกเนี่ยไอ I am Atomic เนี่ยมันจะทำ damage เท่ากับตัวมันเองนะครับยี่สิบล้านอ่านเนี่ยตอน buff ยี่สิบล้าน และคือบางคนบอกกดแล้วไม่เห็นมีอะไรมึงดูเลือดบอสเลือดบอส สอง บี อย่างเงี้ยผมถามคุณว่ายี่สิบล้านมันจะคุณจะเห็นไหมว่ามันเป็นยังไง หนึ่ง บี คือ หนึ่งพัน ล้านนะครับคุณคุณจะรู้สึกอะไรกับเลือดบอสไหมถ้ามึงกดใส่พวก creep เนี่ยเออมึงก็จะเห็นว่ามันหายตุ้มหายไปเลยบางคนกดใส่บอสเลือด เก้า บี อย่างเงี้ยกูถามว่าเลือดบอส เก้า บี มึงทำ damage ไปยี่สิบล้านแม่งกี่เปอร์เซ็นต์เองวะมึงจะไปเห็นอะไรแล้วก็พอแบบพอไม่เห็นว่าแบบเอ้ยไม่เห็นมันทำอะไรเลยวะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ทำอะไรแต่บางทีอะศึกษานิดนึงศึกษานิดนึงนะอย่างไอ้ quest damage ก็เหมือนกัน ช่วงนี้นี่คือแบบโอ้โหเจอเยอะมากผมทำ damage ไปพัน B แล้วครับทำไมกดรับเพชรไม่ได้โอ้ย quest เป็นร้อยทีมึงทำไปพัน B T กับ B ก็คนละตัวกันน้องนะหนึ่งพัน B เท่ากับหนึ่ง T มึงทำได้แค่เศษเสี้ยวของมันเองแล้วมาลองรับเพชรไม่ได้อูนี่ปวดหัวเติบโอเคก็จบไปครับผมสำหรับการโซโล่อ่า Sun Raid ด้วยเทพเงานะครับเห็นไหม easy ข้อดีของเซตนี้คือเล่นง่ายไม่ต้องฟาร์มตังเยอะชิวๆเออและถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยถ้าอยากให้ผมเอาเทพเงาไปลง raid อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปละกันแล้วก็ บางคนก็นะจะคอมเมนต์อะไรมึงก็นึกถึงความเป็นจริงหน่อยแบบพี่ครับเอาตัวสามดาวไปลง raid นี้หน่อยครับมึงฟังกูนะให้ มึงไปลง ไป